สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาด สัญลักษณ์ของ กลุ่มโจรสลัดนะครับ เราเคยวาดกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางไปแล้วนะครับ แล้วคลิปนี้เราจะมาวาด สัญลักษณ์กลุ่มโจรสลัดอุซปนะครับ ในเรื่องมันก็ไม่ได้มีจริงหรอกใช่ไหม แต่ก็จะวาดนะครับ อันดับแรกเลย วาดเป็นโครงร่างนะครับ กลมๆนะครับ กลมไม่กลมเลย ต่อมานะครับเป็นคางนะครับ ประมาณนี้นะครับ มองเห็นไหมเอ่ย อ่ะ กลมๆนะครับ แล้วก็วาดยาวๆลงมาเป็นคาง อันนี้ก็จะเป็นฟันนะครับ เดี๋ยวระบายสีให้ดูด้วย อันนี้ ไม่ค่อยมีสีอะไรมากหรอก แล้วก็แบ่งครึ่งนะครับ ปึ๊บ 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 นี่เป็นฟันนะครับ ต่อมาด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่คาด ผ้าโพกหัว เสร็จแล้วก็จะมีจมูกยาวๆ เรียกว่างวง ไม่ใช่ละ อันนั้นช้าง นะครับ จมูกยาวๆ ปึ๊บ แล้วก็ ตาดำๆนะครับ มีคิ้วด้วย แล้วก็ตาอีกข้างหนึ่งนะครับ ตามันจะไม่เป็นกลมๆนะครับ แล้วก็เป็นคิ้ว ตรงนี้จะ จะ ไม่ได้กลม ไม่ได้กลมบล็อกไปเลยนะครับ มันจะเป็น เหลี่ยมๆหน่อย เสร็จแล้วก็เป็นหมวก เป็นเหมือนปีกหมวกนะครับลงมา เสร็จแล้วก็จะเป็น โครงกระดูก ขีดขึ้นไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วอันนี้จะเป็นหนังสติ๊กนะครับ เลื่อนลงมานิดหนึ่ง โค้งๆเป็นหนังสติ๊กนะครับ แล้วก็ มีเชือกห้อยลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกลมๆ เสร็จแล้วก็ ทำเป็นตารางตารางนะครับ แล้วก็ที่ด้ามของหนังสติ๊กนะครับ ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่เสร็จเรียบร้อยนะครับต่อมาตัดเส้น ด้วยความรวดเร็วเลย ก็เอาจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับปึ๊บ ปากกาที่ใช้ตัดเส้นเป็น ปากกาเมจิกตาม้านะครับ หาซื้อได้ที่ร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะครับ แต่ซื้อที่โลตัสจะถูกกว่า อันนี้ซื้อมานานแล้วนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหมึกแห้งแล้วนะครับ ทำยังไงดีเปลี่ยนปากกาครับ อ่ะเอาปากกาอันนี้มั่งปากกามันเป็นปากกา เขียนแผ่นซีดีนะครับ อ่ะหมึกเข้มขึ้นมานิดนึง ฟึบ ฟึบอ่ะ เขียนทับอันเดิมไปเลยนะครับ คือมันรายละเอียดไม่ค่อยเยอะนะครับก็เลย สามารถใช้ปากกาที่หัวใหญ่ๆตัดเส้นได้ในทีเดียวเลยนะครับ ต่อมาก็ ผ้าโพกหัวนะครับ อันนี้ก็เป็น โครงกระดูกที่เป็นโครงหน้านะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้เราจะถมดำไปเลยนะครับ อันนี้หมึกก็เริ่มแห้งแล้ว เป็นเพราะว่าซื้อมานานนะครับ ต่อมาก็ คาง อ่า ต่อมาก็จมูกนะครับ ยาวๆ ปึ๊บ แล้วก็ตา ตาโบของหัวกะโหลกนะครับ ถมดำลงไปเลย มือดำ <laughs> อันนี้ก็เป็นกระดูก กระดูกไขว้นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ด้ามของ หนังสติ๊กนะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับ การตัดเส้นหัวกะโหลก อ่า ตราสัญลักษณ์ของ เออ ยังไม่เสร็จ ตราสัญลักษณ์ของกลุ่มโจรสลัด อุซปนะครับ จริงๆมันก็มีอยู่ ทุกตัวนะครับ โรบิน นามิ บรูคก็มีนะครับ โซโลก็มีนะครับ แต่ถ้าโลโซก็จะเป็นพิเศษนะครับ อ่า คราวนี้เราก็มาลบเส้นดินสอออกซะ ก็โชคดีที่หมึกมันแห้งเร็วนะครับ ทำให้เราสามารถ ลบเส้นดินสอได้ทันที เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ สัญลักษณ์ของกลุ่มโจรสลัดอุซปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้ถ้ายังไงก็มา ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ